สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมา สอนแล้วก็บอกวิธีหาเหรียญนะครับทำกำไรในช่วงตลาดขาลงหรือว่าตลาดหมีนะฮะสำหรับคนที่ เทรด spot เนาะไม่ใช่ future นะครับคนที่เขาเล่น future นะครับเขาก็อาจจะเล่นได้ทั้งขาขึ้นขาลงนะครับ แต่ในช่วงที่มันเป็นขาลงอย่างนี้นะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้สอนนักเรียนเนาะที่เขาสมัครเทรดเข้ามาสองรุ่นแล้วนะฮะหลายๆคนก็เอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้แล้วก็ ทำกำไรได้กันจริงๆนะครับส่วนตัวผมเองนะครับผมเล่นแบบนี้มานานแล้วนะครับ ตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยเพราะว่า เมื่อก่อนนะผมเป็นสายถือยาวนะครับแล้วก็เล่นเหรียญหลักนะครับอย่างเช่นพวก อ่า บี ที ซี Ethereum แล้วก็เหรียญพวก เอ ดี เอ Polkadot เอ็กซ์ อาร์ พี อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าเวลาตลาดมันซึมอะครับราคาเหรียญมันจะไม่วิ่งเนาะมันจะทำกำไรยากมาก ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้เล่น future นะครับผมยังไม่ได้แบบว่าตัดสินใจเข้าตลาด future แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็พยายามที่จะหาเหรียญหรือว่าตาม Exchange อื่นๆเนี่ย มันก็คือมันจะมีเหรียญไหนบ้างนะครับที่สวนกระแสแล้วก็สามารถทำกำไรได้ แต่มันก็เสี่ยงมากเลยนะทุกคนนะมันเสี่ยงมากซึ่ง ผมเองก็เสียค่าครูไปไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม แสนนะนะครับซื้อมาแล้วก็ขายไปเสียเสียไปเยอะมากนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมไม่รู้เทคนิคนะครับผมยังไม่รู้ผมก็ไปศึกษากราฟก่อนเนาะ แต่ในความเป็นจริงอ่ะ เอ่อเหรียญบางเหรียญที่มันขึ้นมาแป๊บเดียวเนี่ยกราฟมันดูแทบไม่ได้เลยแต่เราต้องรู้จังหวะเข้าจังหวะออกให้เป็นนะครับอันนี้ผมอาจจะไม่ได้แนะนำให้เล่นตามผมแต่ว่าลองให้ทุกคนไปศึกษาไปวิเคราะห์ดูแล้วก็ไปนั่งมองดูก็ได้นะครับเผื่ออยากทำกำไรกับกับมันเนาะ ซึ่งผมเองสามารถทำกำไรกับเหรียญพวกนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่าวันละพันสองพันเนาะเอาแบบต่ำๆแล้วกันนะครับจริงๆผมก็เล่นได้มากกว่านั้นถ้าเกิดว่าผมจะเล่นนะครับ ผมก็มีการส่งให้นักเรียนดูในกลุ่มนะครับบางวันบางทีเล่นได้เป็นหมื่นก็มีนะครับซึ่ง ผมมองว่ามันเป็นเหรียญซิ่งแล้วกันนะครับเหรียญพวกนี้นะครับมันจะขึ้นสวนกระแส บี ที ซี มันจะมีเหรียญที่ขึ้นสวนกระแส บี ที ซี อยู่แล้วนะฮะถ้าคนที่กล้าเล่นผมเองก็จริงๆผมไม่อยากพูดเท่าไหร่เนื่องจากว่าผมเคยพูดในกลุ่มแล้วมันมีคนแซะนะครับเขาบอกว่าเหรียญมันเป็นเหรียญไม่ปลอดภัยนะครับใช่ครับมัน คือเหรียญไหนที่เราไม่รู้จักเนี่ยเราก็จะไม่เล่นกันใช่ไหม แต่นักเรียนที่เข้ามาเรียนกับผมเนี่ยผมก็พยายามอธิบายเปิดมุมมองให้เขาเข้าใจเนาะว่า ทุกเหรียญในในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับไม่มีใครรู้จักตั้งแต่แรก แต่เรารู้จักเพราะเราไปเล่นตามเขาไปดูตาม YouTube แล้วก็ไปดูตามกลุ่มแล้วก็ไปศึกษาพอเราชอบเราก็ติดใจเหรียญนั้นแล้วเราก็เล่นเหรียญนั้นอยู่บ่อยๆ พอเหรียญมันไม่ขึ้นถ้าเราเล่น future ไม่เป็นนะแล้วก็เราไม่เก่ง future เราก็อาจจะไม่มีกำไรเลย แต่ผมผ่านจุดนั้นมาหมดแล้วทีนี้ผมก็เลยมาเปิดมุมมองคือหาเหรียญที่มันสวนกระแส เป็นเหรียญอะไรก็ได้ผมไม่รู้หรอกว่ามันคือเหรียญอะไรนะครับแต่ ผมรู้แค่ว่าผมเข้าซื้อแล้วผมออกให้เป็นผมมีกำไรนะครับอันนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้ากระดานเทรด โอ เค เอ็กซ์ นะครับมันมีเหรียญอยู่ประมาณราวๆสี่ร้อยเหรียญนะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้ ในขณะที่ตลาดแดงเนาะ ในขณะที่ตอนนี้ตลาดแดงเดือดนะครับแล้วก็ซึมมาเดือนสองเดือนแล้วนะครับผมเชื่อว่าคนที่ไม่เล่น future เทรด future ไม่เป็นแล้วก็เล่นเหรียญหลักเหรียญใดเหรียญหนึ่งแทบจะไม่มีกำไรกันเลยผมเชื่อแน่นอนครับมันเป็นแบบนั้นแน่นอนแต่สุดท้ายเนี่ย พอเราเปิดมุมมองใหม่ๆเนาะเราไปหาเหรียญต้นน้ำหรือว่าไปหาเหรียญที่มันวิ่งสวนกระแสเราก็จะมีกำไรกับมัน แต่ผมแค่มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเนาะนะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง Ton Crypto หรือคนใหม่ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับเนื่องจากมีหลายๆคนสนใจแล้วก็ผมเลยมาทำคลิปให้ดูแต่ผมไม่ได้สอนนะว่ามันเทรดแบบไหนเนื่องจากว่า มันต้องอธิบายยาวมากเนาะขนาดผม สอนนักเรียนที่เขาสมัครเทรดเข้ามายังต้องใช้เวลาเป็น สองสาม อาทิตย์เลยนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเข้าใจง่ายขนาดนั้นนะครับอาจจะต้องใช้เวลาใช้ประสบการณ์แล้วก็ ให้เราเข้าใจพฤติกรรมเหรียญเข้าใจตลาดมากกว่านี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้ากระดานเทรด โอ เค เอ็กซ์ นะครับผมเองก็เข้าเล่นกระดานนี้เป็นประจำนะครับเวลาผมเปิดเข้ามานะครับผมก็จะเลือกเหรียญเนาะนะครับผมก็จะเลือกเหรียญเอาแบบว่าเป็นพื้นฐานคร่าวๆเนาะให้เพื่อนๆไปศึกษาแล้วก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับผมเปิดเข้ามานะครับเหรียญไหนที่มันบวกนะครับ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ จะเข้าไปดูกราฟก่อนนะครับผมจะดูไม่เกินสิบห้านาทีนะครับผมจะดูแนวโน้มก่อนสิบห้านาทีนะครับจากนั้นเนี่ย ผมก็จะดูที่ volume นะครับ volume ปริมาณการซื้อขาย ฝั่งซื้อฝั่งขายนะครับพอไปได้ไหมนะครับทีนี้ผมก็จะตัดสินใจเข้าซื้อนะครับซึ่งผมจะดูเป็น time frame แค่หนึ่งนาที ในการตัดสินใจซื้อผมใช้เวลาเทรดเนาะ อ่ายกตัวอย่างเป็นเงินแล้วกันนะครับที่ผมใช้เทรดบางบางบางไม้นะบางวัน ผมใช้เงินประมาณ ห้าพัน ถึง แปดพัน บาทซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งไม้นะครับผมซื้อเสร็จปุ๊บผมขายผมใช้เวลาขายไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีถ้าเหรียญมันวิ่งเร็วนะครับหรือนานหน่อยก็ประมาณ หนึ่งถึงห้า นาที สามารถทำกำไรรอบหนึ่งนะครับ ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาท ทุน ห้าพัน ถึง แปดพัน นะ ถ้าทุนหลักหมื่นถึง สองหมื่น กำไรรอบหนึ่ง ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท พูดดูเหมือนอาจจะเหมือนขี้โม้หรือว่ามันดูเกินจริงไม่ได้อันนี้คือผมพูดนี่คือได้จริงๆนะครับ ตอนที่ผมสอนนักเรียนเนี่ยผมก็เทรดให้ดูด้วยว่ามันได้จริงๆนะครับซึ่ง ผมอาจจะไม่ได้แบบสอนแบบละเอียดขนาดนั้นเนาะเนื่องจากว่ามันมันยาวเนาะผมอธิบายให้ฟังประมาณนี้แล้วกันเผื่อคนอยากหากำไรจากจากตลาดช่วงขาลงแล้วก็เล่นเหรียญที่เราไม่รู้จักเนาะพอเราเล่นเหรียญนั้นไปบ่อยๆเราก็จะจดจำพฤติกรรมมันได้พอเราเริ่มเข้าใจนะครับเราก็จะจดจ้องมันนะครับอย่างเช่นผมที่ที่ผม อ่าอันนี้เป็นเป็นเหรียญที่ผมติดดาวไว้เนาะตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะครับที่ผมเล่นทุกเหรียญเลยนะนะครับเริ่มตั้งแต่ Baby Doge เลยนะครับเห็นไหมอันนี้คือเหรียญที่ผมติดดาวไว้ทั้งหมดแล้วผมเล่นทุกเหรียญนะครับผมเคยเล่นมาหมดทุกเหรียญนะครับซึ่งเวลาเหรียญไหนมันเด้งขึ้นมาที่หน้ากระดานนะครับผมก็จะจำได้ว่าอ๋อเหรียญนี้เคยเล่นแล้วติดดาวไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว พอผมเริ่มพอผมเริ่มเล่นแบบนี้มันก็เปิดมุมมองใหม่สำหรับผมเนาะทีนี้ผมก็เลยไม่รอตลาดขาขึ้นขาลงนะครับ ขอแค่มีเหรียญสวนกระแสผมรู้จังหวะเข้าจังหวะออกแล้วก็เทรดสั้นแล้วก็มันจะมีอีกกรณีเหรียญเหรียญเหรียญแบบประเภทแบบปั่นอันนี้ปั่นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แนะนำเนาะมันก็จะมีปั่นขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับ เหรียญที่มันชอบวิ่งแรงๆเนี่ยที่ผมบอกนักเรียนในกลุ่มเนาะแล้วก็ผมเล่นกันเนี่ย มันจะอยู่ในช่วงดึกๆนะครับสามทุ่มถึงเที่ยงคืนมันจะวิ่งขึ้นมา ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับขึ้นมาที่หน้ากระดาน สี่ห้า เหรียญนะครับ เข้าออกให้ทันแป๊บเดียวนะครับใช้เวลาไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาทีทำกำไร สามสี่ พันนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าสองรอบเนาะหรือไม่ก็รอบหนึ่งกำไรต้องมีนะครับ พันถึงสองพัน บาทนะครับสรุปคือ เมื่อก่อนที่ผมเล่นอ่ะผมจะเล่นทั้งวันทั้งคืนเลย ผมทำกำไรวันหนึ่งอ่ะวันละวันละ สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการเทรด spot ธรรมดาไม่ใช่ future จากเหรียญพวกนี้นะครับหนึ่งเหรียญปั่นสองเหรียญสวนกระแสไม่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนก็ตามแรกๆอาจจะเสียนะครับที่ผมเล่นเพราะว่าผมไม่รู้จังหวะว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่มันจะลงเท่าไหร่ แต่มันมีหลายๆเหรียญที่กราฟช่วยไม่ได้เลยมันวิ่งขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับมันก็ลง แต่พอเราเริ่มรู้จังหวะเราก็เทรดได้เงินนะครับ นี่คือวิธีที่ผมทำเงินจากตลาดขาลงแล้วก็เทรด spot นะครับนอกจาก future นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผมใช้นะครับแล้วก็สอนนักเรียนไป สำหรับคนที่ เออมันก็มีคนถามเข้ามาอยู่เรื่องเรียนตอนนี้นะครับคือตอนนี้ผมปิดรับแล้วแล้วก็ผมสอนเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้รับรุ่น รุ่นสามเนาะ ผมยังไม่มีแผนว่าจะเปิดรับนะครับซึ่งผมขอพักผ่อนก่อนมันเหนื่อยมากในการสอนนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าผมจะเปิดรับรุ่นสามก็อาจจะ ปลายเดือนมีนาหรือไม่ก็เมษานะครับต้องรอดูเดี๋ยวผมจะแจ้งเข้าไปในกลุ่มนะครับจริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากจะรับเท่าไหร่เนาะนะครับ แต่ก็ต้องรอดูถ้าเกิดมีคนอยากเรียนนะครับผมก็อาจจะสอนอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับตอนนี้ก็สอนจบไปสองรุ่นแล้วนะครับหลายๆคนก็ นำไปปรับใช้แล้วก็เทรดได้เงินกันนะฮะ ผมก็สอนหลายอย่างนะครับตั้งแต่พื้นฐานการเทรดนะครับแล้วก็ถอนไอเทรด spot ทำกำไรรอบสั้นนะครับแล้วก็ถือยาวประมาณไหนแล้วก็สอนเทรด future เนาะอันนี้ก็เป็นนักเรียนที่เขาเรียนกับผมแล้วก็บางคน ติดใจ future ก็เล่น future อย่างเดียวก็ทำกำไรจาก future อย่างเดียวนะครับในช่วงที่มันเป็นขาลงอย่างนี้หรือว่า หรือว่ากราฟขึ้นลงก็ตามนะครับนะส่วนคนที่ถนัดเทรด spot ก็เทรด spot ไปนะครับอ่ะเห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือ คือผลลัพธ์ที่ผมสอนเข้าไปนะครับก็ก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าผมสอนได้จริงหรือเปล่านะครับ อืมนะครับ ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะครับที่ผมที่ผมเอามาแชร์ให้ฟังเนาะนะครับถ้า ก็ลองติดตามในกลุ่มแล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าจะเรียนนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้เปิดตอนนี้นะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูเนาะเทคนิคที่ผมเอามาแนะนำคร่าวๆนะครับเนื่องจากมันเป็นมันเป็นรายละเอียดที่ลึกมากนะครับมันอาจจะอธิบาย โอ้มันใช้เวลาจริงๆนะครับง่ายๆครับคือ ดูแนวโน้มของกราฟผมผมใช้ time frame สิบห้านาทีจากนั้นผมจะเทรดเนี่ยผมใช้ time frame แค่หนึ่งนาทีในการเทรดนะครับซื้อแล้วก็รีบออกเพื่อทำกำไรนะครับสิ่งสำคัญคือสิ่งสำคัญคืออย่าโลภมากนะครับ ทำกำไรแล้วรีบออกเนาะนะครับ มันมีหลายกระดานเลยครับของ OKX แล้วก็มี KuCoin มี Gate.io นะครับ ใครที่ยังไม่มีกระดานแล้วก็อยากจะเข้ามาลองดูเหรียญแล้วก็อยากจะเทรด แบบที่ผมบอก เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สมัครไว้ให้เนาะสำหรับลิงก์สมัครของ OKX แล้วก็กระดานเทรดอื่นๆ คลิปนี้ก็ไม่ได้มาชี้แนะชี้นำเนาะเป็นการแชร์ข้อมูลและเทคนิคที่ผมนำมาปรับใช้แล้วมันทำได้เงินจริงๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้ามีอะไรก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กลุ่ม ไลน์เนาะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่